สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับผมวันนี้ก็ผ่านมาแถวแถวองครักษ์นะครับผม ก็วันนี้นัดนักเกษมมานะครับ วันนี้ก็ มาลองตกปลากันดูนะครับ ก็นักเกษมจะตกแบบเป็นชิงหลิวนะครับ ผมจะตกแบบสปิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับ ผมนี่นักเกษมเมื่อกี้วัดไปแล้วนะครับ ผมแต่ว่าไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันครับ หืมกินจะถอนเลย
แน่ ได้มาแล้ว
ปลาน้อยครับปลาน้อย
แม่มาแล้ว ปลาหมานมาแล้ว
มาแล้วครับตัวแรกมาแล้วนะฮะ
อื้อหือตอนนี้สั่นเลย มับ นั่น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  ปลายสั่น เล่นสายว่ะ
กินหลอกเมื่อกี้ อย่าบอกนะว่ากินติดไปแล้ว แบบตัวเมื่อกี้เลยนิ่ง
มีดึงด้วยเนาะ
แต่นี้ยังมีนางตึกตึกหน่อย
อยู่บ้านก็เมียทำงาน ผมไม่ค่อยได้ไปไหน แล้วมันติดแล้ว โน่น
มาแล้วนะครับไซส์ไม่ใหญ่นะฮะ นี่นะครับผม ไซส์กำลังกินนะ
อาหารไม่ได้กินขนมปังเลยเนาะ
ครับผมนักเกษมได้มาแล้วนะครับปลานิลไซโบ
นี่นะครับ
ไซโลเลยนะครับ สุดยอดนะ อือหือสุดยอดครับ
ไม่ได้แวะบ้องหลามานานแล้วนั่น
มา
แม่
มาอีกแล้วนะครับ
เอามั่ง
โอ้โหฝั่งนู้นตัวใหญ่ครับฝั่งนี้ตัวเล็กครับ แต่ต้องย้ายแล้วเนี่ย พาทุ่นล้มแล้ว
อืม
ทุ่นถอนล้มเลย
ยอดยอด
มาแล้วนะครับ ปลาอะไรเอ่ยตะเพียนนะครับผม
โอ้สวยสวยตัวนี้
ไม่มีสวิงนะเพื่อนๆ <laughs> ลืมเอามา โอ้โหตัวนี้กลืนนะ
สวยนะตัวนี้
นี่นะเพื่อนๆ กลืนเลยนะตัวนี้ ยอด ดูแต้มต่อไปครับ ไปแล้ว มานะเพื่อนๆ โอ้โห จนได้นะ นี่เป็นไงไซส์ จะได้อยู่ นี่นะครับตัวอ้วนเลยนะ ก็เป็นช่วงเวลาสี่โมงเย็นแล้วนะครับปลาเงียบมากนะครับ ก็มันครึ้มนะครับแดดไม่ค่อยออกฝนลงนะครับ นี่นะครับผลงานปลารวมของน้าเกษมนะครับ
นี่
นี่นะครับ เต็มกระชังนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูไซส์สวยๆเลยนะฮะ
คัดปล่อย <laughs> คัดปล่อยก่อน
สุดยอดนะครับ
คัดเอาตัวใหญ่
มา น้าเกษมปลาเต็มถังเลยยอด ก็เดี๋ยวเรามาดูน้าเกษมตกนะครับผม น้าเกษมย้ายมาอีกจุดหนึ่งนะฮะ
ดูมันกิน
ลงไปกินเลยนะฮะน้าเกษม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมมาแล้วครับผม แป๊บเดียวครับลงลงเป็นกินครับผม
อันนี้ตัวเล็กตัวเล็กอันนี้ตัวเล็ก
ตัวเล็กนะครับผม
อ่าเดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่
ครับดูตัวต่อไปครับผม นักเกษมตกแบบลอยใช่ไหมครับ
ไอ้นี่เลย balance
อ๋อ balance นะฮะ
เห็นไหม
อ่าลงไปกินเลยจัดมากนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลยไหม
อืมมาแล้วนะฮะ ลงกินลงกินครับสุดยอดครับผม
บอกแล้ว
อ่าครับดูตัวต่อไป
ไป
นักเกษม
ไม่ต้องวางอันนี้เลยคันเลย
ถือคันรอเลยนะครับไหม
อ่า
เดินแล้วนะครับอืม
เนี่ย
โชว์ปลาด้วยครับ
นี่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 
สุดยอดสายกำลังดีเลย
อืม อ่านี่นี่นี่
ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวมาสรุปผลปลารวมนะครับเอ่อได้ตกประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ ก็นี่นะฮะ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม นี่นะ ก็ไซส์กำลังกินนะฮะก็ได้ปลารวม เก้าตัวนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ พอได้กับข้าวไว้ทำกินนะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ก็เพื่อนๆท่านใดออกตกหมายธรรมชาตินะครับก็อย่าลืมเก็บขยะกลับบ้านไปด้วยนะครับผม เอามาได้ก็เอากลับได้นะครับเอาทิ้งนะฮะ หาจุดทิ้งนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ